ไข่เจียวกุยช่ายอร่อยตะโกน กินกับข้าวกับน้ำพริกก็อร่อย หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มกุยช่ายก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไปทำกัน วันนี้ใช้กุยช่ายทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วไปปรุงรสกันเลย ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เป็นไข่เบอร์สามทั้งหมด สี่ ฟอง แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เลยง่ายมากๆ ไปเตรียมตั้งเตากันค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ เบลใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะ เพื่อนๆใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ที่ทานอยู่ที่บ้านค่ะ กระทะร้อนแล้วใส่อาหารลงไปได้เลยค่ะ ไข่เจียวกุยช่ายเป็นอะไรที่อร่อยมากๆ นุ่มละมุนนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกินดูค่ะ เช็คว่าเขากลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ แต่ด้านล่างเขาขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ พลิกกลับด้านสักสองรอบก็เพียงพอแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสีหลุมกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล ไข่เจียวชะอมว่าอร่อยแล้วนะคะ ลองดูไข่เจียวกุยช่ายนะ อร่อยมากๆ กินกับข้าวก็อร่อย กินกับน้ำจิ้ม